สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์คลิปวิดีโอนี้ผมจะต่อเนื่องจากในไลฟ์สดเมื่อคืนนี้แล้วกันนะ เมื่อในไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ผมได้นำวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนำมาเปิดจำหน่ายให้กับพี่ๆน้องๆหลายๆท่าน แล้วก็ได้เล่าเรื่องราวนะพูดคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับปาฏิหาริย์เรื่องราวแปลกๆที่ผมได้เจอมานะครับนะว่าผมเจออะไรมาบ้างทำไมผมถึงนับถือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยผมเนี่ยรู้จักชื่อเสียงท่านอยู่แล้วนะว่าหลวงปู่มหาศิลาเป็นเกจิทางภาคอีสานนะที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังแต่ไม่เคยมีวัตถุมงคลท่านไม่เคยรู้เกี่ยวกับประวัติเรื่องราวของท่านเลยนะเพียงแค่เรารู้จักชื่อของท่านนะว่าเออเนี่ยแหละท่านนี้เป็นเกจิอีกหนึ่งท่านที่กำลังมานะครับนะเสร็จทีนี้ เอ่อทีนี้นะก็มีคนนำเรื่องราวนะครับนะของหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยเข้ามาในกลุ่มหลวงพ่อกลวยชุตินทโลมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประมาณว่าหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยสามารถสื่อสารพูดคุยกับหลวงพ่อกลวยชุตินทโลได้นะครับนะก็เลยเป็นเรื่องราวที่นะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อกลวยนะแชร์กันต่อมาต่อมาเรื่อยๆนะผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปอ่านแล้วก็พยายามไปศึกษาไม่ใช่มีแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวนะยังมีอีก สองสาม เรื่องที่เกิดขึ้นนะระหว่างหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทกับหลวงพ่อกลวยชุตินทโลจึงทำให้เราเริ่มสนใจมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับนะก็เลยเริ่มไปศึกษาประวัติหลวงปู่บ้างอะไรบ้างเป็นคร่าวๆเอาไว้นะจนวันหนึ่งนะมีโอกาสนะจับพลัดจับผลูนะได้เดินทางนะไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะไปไหว้หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะไปถึงสามครั้งนะครั้งที่สามถึงได้พบนะเข้าพบท่านนะก็ได้เข้าไปกราบนมัสการท่านแล้วก็ได้พูดคุยนะหลายๆเรื่องราวนะครับนะกับท่านนะรวมไปถึงเรื่องของอนาคตนะที่ผมได้สอบถามหลวงปู่ไปเรื่องเกี่ยวกับการงานว่าจะเป็นยังไงบ้างในอนาคตจะมีคนมาช่วยงานผมเพิ่มไหมเพราะว่าตอนนี้คืองานผมมันเยอะมากนะแล้วก็เออผมเนี่ยทำไม่ค่อยทัน หลวงปู่ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยก็คือปีหกห้าตอนนั้นผมไปหาท่านตอนปีหกสี่นะครับบอกเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเองและเดี๋ยวเขาจะมาเองนะครับนะเขาจะมาช่วยหนุนนำเรานะเขาจะมาช่วยเราเรื่องการงานและงานในปีหกห้าเนี่ยก็คือจะขยายตัวมากขึ้นนะครับนะหลวงปู่ท่านก็พูดยังมีอีกหลายๆเรื่องนะที่ท่านพูดกับผมนะนะก็เอาคร่าวๆประมาณนี้หลักๆก่อนนะครับนะแล้วก็กลับมานะผมก็เริ่มนะครับนะเอ่อเช่าหาวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลามาแบ่งปันกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะก็มีพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะก็เอ่ออยากได้วัตถุมงคลท่านนะเราก็มาแบ่งปันกันเรื่อยๆจนเข้ามาถึงเอ่อเดือนมกราก็ยังไม่มีใครมาช่วยผมเลยนะวันเอ่อหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปสองอาทิตย์ผ่านไปจนมาวันที่สิบเจ็ดนะครับนะมกรานะก็มีน้องนะสองท่านนะครับนะเข้ามาช่วยงานนะในทีมช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเรานะเข้ามาช่วยปุ๊บอ่ะมาผมเอ้ยเป็นจริงเลยเว้ยนะสิ่งที่หลวงปู่พูดนะหลายๆอย่างเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นนะครับนะผมก็ โอเคอ่ะมาใจก็เริ่มศรัทธามากขึ้นแล้วนะพอมาวันที่ยี่สิบแปดนะครับนะมกรานะผมก็มีโอกาสได้ตะกุดบุหรี่ของหลวงปู่มาอีกชุดหนึ่งนะชุดนั้นนะเป็นชุดล่าสุดเลยที่ผมได้เข้ามานะสิบดอกนะครับนะก็เอ่อเอามาแบ่งปันเหมือนเดิมนะในไลฟ์สดในใจลึกๆก็คิดว่าอยากจะเก็บไว้สักดอกหนึ่งแต่ว่าเอ่อเนื่องด้วยนะความต้องการของพี่ๆน้องๆมันไม่พอนะณตอนวันนั้นนะคือก็ยังไม่พอนะนะครับนะมีไม่พอให้กับพี่ๆน้องๆณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่พอก็ยังมีคนเข้ามาสอบถามกันอย่างเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับนะผมก็ยังไม่มีให้เพราะตอนนี้ผมหาไม่ได้เลยนะครับนะหลังจากที่ได้ตะกุดบุหรี่ชุดนั้นวันที่ยี่สิบแปดที่เอามาเปิดจำหน่ายในไลฟ์นะมกรานะครับนะหลังจากนั้นมาผมก็ฝันนะผมนึกว่าผมอยากเออผมนึกในใจนะว่าผมอยากจะไปหาหลวงปู่นะอยากจะเออไปกราบนมัสการหลวงปู่นะครับนะหาโอกาสว่าจะไปอยู่นะแต่ก็ยังไม่มีโอกาสไปก็มาฝันถึงหลวงปู่เฮ้ยใจเริ่มมีแบบเฮ้ยพลังอยากไปมากขึ้นนะแต่ว่าด้วยเนื่องด้วยว่างานของเรานะที่มันค่อนข้างเยอะนะเราก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ไปก็ว่าเออเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันนะต่อมาไม่กี่วันผมก็ฝันถึงหลวงปู่อีก นะผมก็เอ๊ะพลังเริ่มมาอีกแล้วเนี่ยเริ่มมีความอยากไปแล้วนะสุดท้ายเราก็ทำงานแล้วเราก็เออโอเคเดี๋ยวเราว่างเราค่อยไปแล้วกันนะจนระยะเวลาห่างกันไม่กี่วันนะประมาณเนอช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงประมาณแบบประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้นะประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ฝันวันเว้นวันนะค่อมวันผ่านไป สองสาม วันก็ฝันจนมาฝันครั้งสุดท้ายอ่ะวันที่เอ่อครั้งที่สามนะครับนะฝันว่าได้มีโอกาสนะครับนะเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่แล้วก็ไปอยู่บนกุฏิหลวงปู่นะผมจำได้เลยว่าผมยืนอยู่นะครับนะหลวงปู่ท่านก็นั่งอยู่ด้านในนะครับนะเราก็มองเห็นท่านอย่างชัดเจนท่านก็นั่งยิ้มอยู่นะครับนะแล้วก็มีพี่ชายท่านหนึ่งเดินมานะแต่ไม่เห็นหน้าเขานะเขาถือเอ่อพานสีเงินเงินมาหนึ่งอันแล้วเขาก็ยื่นให้กับผมนะในความฝันเนี่ยผมก็รับนะพานไว้ผมก็มองไปที่พานโอ้โหตะกุดบุหรี่นะเต็มเลยล้นพานเลยนะเขาบอกว่าเขาให้นะผมอุ้ยขอบคุณมากครับพี่นะโอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรออ่ะมาผมก็เลยเก็บไว้แล้วผมก็ตื่นนะตื่นขึ้นมาจากความฝันนะครับนะผมก็มีความประสงค์เหมือนเดิมนะที่ว่าอยากจะไปแต่ก็ด้วยว่างานของเราไม่สามารถทำให้ตัวเราไปได้เลยทันทีนะครับนะผมก็เออเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน วันเวลาผ่านไปอีกไม่เท่าไหร่นะครับนะก็มีข่าวออกมาว่าหลวงปู่อาพาธนะครับนะนำตัวหลวงปู่ส่งโรงพยาบาลนะครับนะแล้วเสร็จทีนี้พอนำตัวหลวงปู่ส่งโรงพยาบาลนะแพทย์วินิจฉัยนะเริ่มทำการรักษาเสร็จปุ๊บนะก็มีการประกาศออกมาว่าหลวงปู่มหาศิลาท่าน หยุดสูบบุหรี่แล้วถ้าบอกว่าท่านหยุดหยุดสูบบุหรี่แล้วนะต่อไปนี้ก็คือจะไม่มีตะกุดบุหรี่เพิ่มแล้วก็ต้องไปหาของเก่าที่หลวงปู่ท่านเคยทำไว้นะผมก็เลยมานั่งคิดคำนวณดูผมก็เลยว่าเออผมก็เลยเชื่อและศรัทธาท่านแบบว่าโอ้โหจะมากขึ้นเลยทีนี้นะเพราะว่าเหมือนท่านมาบอกเรานะครับนะถึงเรื่องราวในอนาคตข้างหน้าหรือประมาณว่าท่านมาบอกเราอะว่าให้เก็บเอาไว้นะนะครับนะอนาคตคือจะหายากหรือจะไม่มีแล้วให้เก็บเอาไว้เยอะๆอะไรประมาณนั้นเนี่ยที่ผมคิดนะนะครับนะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหลวงปู่เนี่ยท่านพยายามมาเร่งให้เราไปแล้วก็พยายามมาเข้าฝันนะบอกนัยยะบางอย่างแต่ณตอนนั้นคือเราตีความหมายไม่ถูกด้วยที่ว่าเหมือนเรายุ่งแต่กับเรื่องงานนะเราเลยแบบว่าเอ้ยนึกว่าเอ้ยอยากจะไปอยากจะไปแล้วก็ไม่ได้ไปนะครับนะแล้วก็ลืมเรื่องราวเหล่านั้นไปนะยิ่งทำให้ผมทีเนี้ยโอ้โหนะเกิดพลังศรัทธา หลวงปู่มหาศิลาเป็นอย่างมากนะท่านเหมือนแบบมาบอกเหตุการณ์ล่วงหน้านะว่าให้ต้องเราทำยังไงแต่เพียงแค่ว่าเราตีความหมายไม่ได้อันนี้ผมบอกกันนะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นเรื่องที่ผมเองอ่ะเจอมาจริงๆนะครับนะผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้กับพี่ๆน้องๆได้ฟังนะใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ไม่เป็นไรนะแต่ว่าเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์จริงที่ตัวผมเจอมานะจึงทำให้ผมนับถือและศรัทธาหลวงปู่มหาศิลาเป็นอย่างมากณปัจจุบันนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่เราเคารพนับถือท่านนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะก็ท่านมาเข้าฝันบอกเรื่องราวแบบนี้เนาะนะก็หลายๆคนนะถ้าเจอแบบลักษณะประมาณนี้นะก็คงจะอารมณ์เดียวกับผมไปแหละนะคือตอนนั้นนะเรายังตีความหมายไม่ได้นะเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่พอมีการประกาศออกมาว่าเออหลวงปู่หยุดสูบบุหรี่แล้วทุกอย่างมันมาสรุปรวมข้อมูลถึงบางอ้อเลยนะว่าทำไมหลวงปู่มหาศิลาท่านถึงเอ่อมาเข้าฝันนะบอกเรานะเรื่องเอ่อตะกุดบุหรี่ของท่านนะครับนะณตอนนี้ท่านก็ยังเอ่อพักรักษาตัวอยู่นะตอนนี้ก็เป็นที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็เป็นวันที่เอ่อประมาณวันที่หกมีนานะครับนะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับนะท่านเอ่อกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงปกติแล้วรับญาติโยมปกติแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะที่หน้า Facebook ส่วนตัวของผมแล้วก็ในช่องร้อยเรื่องพุทธคุณนะตอนนี้ผมก็พยายามติดตามข่าวสารกันอยู่นะครับนะก็ขอขอบคุณนะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับนะแล้วเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าประสบการณ์ของใครหรือเราจะพาไปเที่ยววัดไหนรอติดตามชมใน อี พี ต่อไปนะสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนสวัสดีครับ